เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi 14R รุ่นเล็กจอใหญ่ ทัชได้แม้มือเปียก ขุมพลัง Snapdragon 4 Gen 2 ในราคาเริ่มต้นราวๆ 5,000 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi 14R ซึ่งเป็นรุ่นต่อยอดจากตัว Redmi 14C ที่มีการเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ โดย Redmi 14R นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลเป็น LCD ขนาด 6.88 นิ้ว ให้ความละเอียด HD+ ที่รองรับอัตรา refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 600 นิตที่สำคัญก็คือยังมาพร้อมกับการสัมผัสหน้าจอได้แม้มือเปียกด้วยนะครับ ในส่วนของชิปเซตที่ใช้ในตัว Redmi 14R ตัวนี้จะเป็น Snapdragon 4 Gen 2 มาพร้อมกับหน่วยความจำ RAM LPDDR4X 8 GB แล้วก็หน่วยความจำในตัวเครื่อง 256 GB ซึ่งสามารถขยายเพิ่มได้สูงสุดถึง 1 TB ผ่าน micro SD card นะครับที่รองรับด้วย ในส่วนของระบบบริการนะครับใช้เป็น HyperOS บนพื้นฐาน Android 14 ตั้งแต่ซื้อเครื่องเลยครับ นอกจากนี้ครับตัว Redmi 14R จะมีกล้องหลังนะครับความละเอียด 13 ล้านพิกเซลพร้อมกับเซ็นเซอร์เสริมนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูล ในส่วนของกล้องหน้านะครับใช้ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลพร้อมกับกล้องเซลฟี่ที่สามารถวิดีโอคอลได้ด้วย แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ 5,160 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 18 วัตต์ครับ ฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับที่น่าสนใจก็คือช่อง micro SD card นะครับโดยเฉพาะการสแกนลายนิ้วมือที่มีให้อยู่ที่บริเวณด้านข้างนะครับและช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลมาให้ มี4สี 4 รุ่นครับในราคาเริ่มต้นที่ RAM 4 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 1,099 หยวนหรือประมาณ 5,100 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งวางจำหน่ายที่ประเทศจีนก่อนนะครับ ส่วนวางจำหน่ายนอกประเทศจีนหรือเปล่าเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย